ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับหน่วยงานต้นสังกัดทุกท่านด้วยความเคารพยิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย ภายใต้การบริหารงานโดย นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.คีรีมาศ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอคีรีมาศ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านด่านลานหอย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย มีครูและบุคลากรทั้งหมด 16 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 1 คน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ 1 คน ครูอาสาสมัคร 3 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบล 7 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 1 คน ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้แก่กลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอบ้านด่านลานหอย ทั้ง 7 ตำบล ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบาย เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม มีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร อบายมุข และการทะเลาะวิวาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสถานศึกษา โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ตามมาตรการ 5 ด้าน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้ดำเนินการจัดตั้งห้องเรียนสีขาวจำนวน 9 ห้อง ครอบคลุมพื้นที่ทุกตำบล โดยแต่ละห้องเรียนได้จัดกิจกรรมตามมาตรฐานของห้องเรียนสีขาวที่แบ่งเป็น 4 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีการดำเนินงานผ่านการจัดกิจกรรมบูรณาการ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการสอดแทรกความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานผ่านชมรมต่างๆ เช่น อาสาสมัครกศน. องค์กรนักศึกษา ชมรม To Be Number One กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นต้น สถานศึกษามีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดให้มีตู้เสมารักษ์ มีขั้นตอนการดำเนินงานให้คำปรึกษา ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียน มีระบบหรือช่องทางการร้องเรียน การจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีการติดตามผลการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว ของศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุกแห่งอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และยกย่องเชิดชูเกียรติ จึงมีการประเมินผลการดำเนินงาน และการมอบเกียรติบัตรสำหรับห้องเรียนสีขาวดีเด่น จากการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้ง 9 ห้องเรียน พบว่าห้องเรียนทั้ง 9 ห้องเรียน มีผลการดำเนินงานในระดับดีเด่นจำนวน 8 ห้องเรียน และระดับดีมาก 1 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 88.89 โดยคิดเป็นคะแนนเฉลี่ยระดับสถานศึกษา 90.56 อยู่ในระดับดีเด่น มาตรการด้านการค้นหา ในปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย มีผู้เรียนในภาคเรียนที่ 1 จำนวน 518 คน ภาคเรียนที่ 2 มีผู้เรียน 510 คน โดยทุกห้องเรียนของสถานศึกษานั้น มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และมีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลที่ถูกจัดเก็บในระบบ ITW สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มผู้เรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นกลุ่มๆ และได้รายงานผลการดำเนินงานป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขเป็นประจำทุกเดือน มีการตรวจสุขภาพของนักศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง แต่ละห้องเรียนมีการติดตามเยี่ยมบ้านผู้เรียนอยู่เสมอ มาตรการด้านการรักษา สกร.อำเภอบ้านด่านลานหอย กำหนดให้ทุกห้องเรียนดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ประจำสถานศึกษา เพื่อรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาด้านต่างๆ เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งมีห้องปฏิบัติงานที่ดำเนินการโดยคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ที่เน้นการบำบัดรักษาไปที่พฤติกรรมผู้เรียน โดยร่วมกับห้องเรียนดำเนินการตามขั้นตอนของการส่งเสริมกิจกรรมเชิงบวก หรือกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่า และมีความภาคภูมิใจในตนเอง มีการติดตาม เฝ้าระวังพฤติกรรม การเยี่ยมบ้าน และมีช่องทางสื่อสารที่ใกล้ชิดกับผู้ปกครอง นอกจากนี้ สถานศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลบ้านด่านลานหอย สาธารณสุขอำเภอบ้านด่านลานหอย สถานีตำรวจภูธรบ้านด่านลานหอย ปกครองอำเภอบ้านด่านลานหอย ทั้งนี้เพื่อความร่วมมือในการป้องกัน บำบัดรักษา และการส่งต่อ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษา รวมทั้งห้องเรียน สกร.ตำบล มีตู้แดงเสมารักษ์ตามห้องเรียนต่างๆ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท อีกทั้งยังมีช่องทางออนไลน์ เพื่อให้การติดต่อสื่อสารได้ตลอด 24 ชั่วโมง คณะกรรมการมีการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันยาเสพติด และดำเนินงานชมรมคลินิกเสมารักษ์ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การดำเนินโครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งยังมีการดำเนินงานจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ผ่านชมรม To Be Number One จากการดำเนินการในปีการศึกษาที่ผ่านมา สถานศึกษาดำเนินงานโดยใช้หลักการในการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะครู บุคลากร ผู้เรียนผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต